นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธ นิทานชาดกไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆ เพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้ สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ชาดกห้าร้อยชาติ สุวรรณกักกฏชาดก ครั้งเมื่อพระพุทธศาสนาได้แบ่งแยกเป็นสองสำนัก คือสำนักของพระเทวทัตและสำนักขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระเทวทัตลุ่มหลงในกิเลสอยากเป็นหนึ่งเดียวแทนที่องค์พระศาสดาจึงได้คิดแผนอุบายต่างๆเพื่อลอบปลงพระชน ครั้งหนึ่งพระเทวทัตได้วางอุบายจะปลงพระชนสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยมอมเหล้าช้างนาราคีรีซึ่งกำลังตกมันแล้วปล่อยออกไปในขณะที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จออกบิณฑบาต เมื่อช้างนาราคีรีวิ่งเข้ามาทางพระพุทธองค์ พระอานนท์ผู้เป็นปัจฉาสมณะ จึงได้เดินล้ำมาเบื้องหน้าพระศาสดาโดยคิดหมายจะเอาองค์ป้องกันสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้มีพระพุทธดำรัสให้พระอานนท์หลีกไปอย่าป้องกันพระองค์เลย แต่พระอานนท์ยังยืนกรานที่จะปกป้ององค์พระศาสดาต่อไป
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ชีวิตของพระองค์มีค่ายิ่งนัก พระองค์อยู่เพื่อเป็นประโยชน์แก่โลก เป็นดวงประทีปของโลก เป็นที่พึ่งของโลก ขอพระองค์อย่าเสี่ยงกับอันตรายครั้งนี้เลย ชีวิตของข้าพระองค์มีค่าน้อย ขอให้ข้าพระองค์ได้สละซึ่งสิ่งมีค่าน้อย เพื่อรักษาสิ่งที่มีค่ามาก เหมือนสละกระเบื้อง เพื่อรักษาซึ่งแก้วมณีเถิดพระเจ้าค่ะ
อย่าเลยอานนท์บารมีเราได้สร้างมาดีแล้ว ไม่มีใครสามารถปลงชีวิตของตถาคตได้ ไม่ว่าสัตว์เดรัจฉานหรือมนุษย์หรือเทวดามารพรหมใด ในขณะนั้นช้างนาราคีรีวิ่งมาจนจะถึงพระองค์ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว พระองค์จึงได้แผ่พระเมตตาจากพระหฤทัย ซึ่งไปกระทบกับใจอันคลุกอยู่ด้วยความมึนเมาของช้างนาราคีรีได้ ช้างใหญ่หยุดชะงักใจสงบลงและหมอบลงแทบพระบาท นาราคีรีเอ๋ยเธอกำเนิดเป็นดิรัจฉานในชาตินี้เพราะกรรมอันไม่ดีของเธอในชาติก่อนแต่งให้ เธออย่าประกอบกรรมหนักคือทำร้ายพระพุทธเจ้าเช่นเราอีกเลยเพราะจะมีผลเป็นทุกข์แก่เธอตลอดกาลนาน ความภักดีของพระอานนท์ที่มีต่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เป็นที่ชื่นชมของเหล่าภิกษุและประชาชนผู้รู้เห็นเหตุการณ์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายไม่ใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้นแม้ในชาติก่อนพระอานนท์ก็สละชีวิตเพื่อเราเหมือนกัน ดังนี้แล้วพระองค์จึงได้ทรงนำเรื่องในอดีตมาสาธกดังต่อไปนี้ หมู่บ้านแห่งหนึ่งชาวบ้านดำรงชีวิตอยู่ด้วยการทำไร่นาเรือกสวนทั้งคนและสัตว์ต่างพึ่งพาอาศัยกันและกันและอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
เฮ้ย ทำงานมาเหนื่อย ได้มาพักล้างหน้าน้ำเย็นๆอย่างนี้ ค่อยชื่นใจหน่อย เอ๊ะ นั่นปูนี่นา ตัวเล็กสีทองน่ารักจัง ไหน ขอดูใกล้ๆหน่อยสิ
พราหมณ์หนุ่มผู้มีอาชีพเกษตรกรเมื่อเห็นปูทองที่อยู่ในหนองน้ำก็เกิดความเอ็นดูจึงหยิบมันขึ้นมาวางไว้ที่อุ้งมือ
ตัวเล็กสีทองน่ารักจัง มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงกันนะ
พราหมณ์หนุ่มทักทายปูสักครู่แล้วก็ปล่อยลงไปในหนองน้ำเหมือนเดิม
เฮ้ย ไปทำงานต่อดีกว่า ไปนะเจ้าปู พรุ่งนี้เจอกันใหม่
วันต่อมาเมื่อพราหมณ์มาทำนาเขาก็ได้ไปที่หนองน้ำอีกได้จับตัวปูขึ้นมาเล่นแล้วก็กลับไปทำนาต่อ พราหมณ์ทำอย่างนี้อยู่หลายวันจนเขากับปูทองรู้สึกคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี พราหมณ์เจ้าของนามีลักษณะแปลกอยู่อย่างหนึ่งคือดวงตาของเขาจะมีลักษณะเป็นวงกลมสามชั้นใสแจ๋วทำให้มองเห็นอะไรได้ชัดเจน ที่ปลายนานั้นมีกาผัวเมียคู่หนึ่งอาศัยอยู่ที่ต้นตาลใหญ่ นางกาเกิดแพ้ท้องอยากกินดวงตาของพราหมณ์เจ้าของนา
พี่จ๊ะน้องอยากกินตาคู่นั้นจังอ่ะพี่ดูสิมันใสแจ๋วกลมโตอย่างนั้นน่ะคงจะหวานดีนะจ๊ะพี่
เจ้านี่ก็แปลก อยากกินอะไรไม่กิน จะกินดวงตา เจ้ารู้ไหมว่าดวงตาคนนั้นน่ะเอามายากจะตายไป ข้าจะเอามาให้เจ้ากินได้อย่างไร
ต้องได้สิพี่ก็น้องอ่ะอยากกินพี่อ่ะก็ต้องเอามันมาให้ได้ เอ๊ะจะเอาตาของเจ้าพราหมณ์หนุ่มนั้นน่ะมายังไงดีนะ แค่คิดเนี่ย น้ำลายอ่ะ มันหกแล้วเนี่ยอยากกินจังเลยอ่ะทำยังไงดีอ่ะ อ้อนึกออกแล้ว พี่จ๋าน้องคิดแผนออกแล้วนะ
แผนอะไรของเจ้า ไหนว่ามาสิ
ก็ใต้ต้นตาลเนี้ยมันมีงูเห่าตัวหนึ่งอาศัยอยู่ถ้าเราใช้ให้งูเห่าเนี่ยกัดเขาตาย พอตายแล้วพี่ก็ค่อยควักเอาดวงตาของเขามาให้น้องอย่างเนี้ยมันน่าจะง่ายขึ้นนะพี่
โอ้โห แผนเจ้านี่ช่างร้ายลึกเสียจริงๆ แต่พี่จะไปใช้เจ้างูเห่าได้ยังไงล่ะ
เรื่องนี้น้องจัดการเอง
เมื่อคิดแผนการได้ กาทั้งสองตัวก็เริ่มปรนนิบัติงูเห่าด้วยการนำอาหารมาให้เป็นประจำ
กินเยอะๆนะท่านนะวันพรุ่งอ่ะเราจะนำอาหารดีๆมาให้ท่านกิน
เออดีดีดีเราชอบกินไข่ เอาไข่มาอีกนะ เจ้าสองตัวเนี้ยใจดีจริงๆเลยนะ วันหลังมีอะไรให้เราช่วย ก็บอกละกันนะ
ท่านได้ช่วยเราแน่ท่านงูเห่า
พอข้าวในนาเริ่มออกรวง ปูทองก็โตขึ้นตามไปด้วย ทุกวันพราหมณ์หนุ่มก็จะแวะมาทักทายปูทองตัวนี้ทุกครั้ง
ว่าไงเจ้าปู เดี๋ยวนี้เรียกเจ้าว่าปูน้อยไม่ได้แล้วสินะ ดูสิ เจ้าตัวโตขึ้นตั้งเยอะ
วันหนึ่งเวลาเช้าตรู่ พราหมณ์ได้ออกมาดูนาตามปกติ เขาแวะไปที่หนองน้ำจับปูขึ้นมาเล่นเหมือนเคย
กลับบ้านดีกว่าเรา หิวจนท้องกิ่วแล้ว แม่ทำกับข้าวอะไรไว้บ้างนะ โอ้ย หิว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 
แล้วความโชคร้ายก็มาเยือนพราหมณ์หนุ่ม เมื่องูเห่าเลื้อยออกมาจากโพรง และเข้ามากัดที่น่อง พ่นพิษใส่จนพราหมณ์หนุ่ม ทนความเจ็บปวดไม่ไหว ล้มลงนอนร้องครวญครางเหมือนคนจะขาดใจ
โอ้ย ปวด โอ้ย ใครก็ได้ช่วยที โอ้ย
งูเห่าที่กัดได้เลื้อยเข้าจอมปลวกไปแล้ว พราหมณ์หนุ่มนอนแน่นิ่งอยู่กับพื้นเป็นไปตามแผนของกาทั้งสอง แต่ยังไม่ทันที่กาตัวผู้จะเข้ามาจิกดวงตาของพราหมณ์หนุ่ม ปูทองเมื่อได้ยินเสียงพราหมณ์หนุ่มที่ร้องครวญครางก็รีบไต่ขึ้นมาจากหนองน้ำขึ้นมาอยู่บนร่างของพราหมณ์
ท่าน ท่านต้องไม่เป็นอะไรนะ เราจะช่วยท่านเอง เราจะไม่ให้ท่านตายเด็ดขาด
กาตัวผู้เมื่อเห็นงูเห่ากัดพราหมณ์หนุ่มตามแผนแล้วก็รีบโฉบลงมาเกาะที่ร่างพราหมณ์โชคร้ายนั้นหวังจิกเอาดวงตาไปให้เมียของมัน แต่ยังไม่ทันที่จะได้ทำตามใจนึกปูทองก็ใช้ก้ามปูหนีบคอกาเอาไว้แน่น
โอ้ย โอ้ย เจ็บเจ็บเจ็บ มันหนีบเราไว้ทำไม ปล่อยเดี๋ยวนี้นะ
เจ้ากาตัวร้าย เจ้าไปเรียกงูเห่ามาเดี๋ยวนี้นะ ไม่อย่างนั้นน่ะ เจ้าจะเดือดร้อน เราจะเอาเจ้าถึงตายแน่ๆ
โอ้ย ก็ได้ก็ได้ งูเห่าเพื่อนรัก กลับมาก่อนเถิด กลับมาช่วยข้าหน่อย ข้าถูกปูหนีบคอไว้ ออกมาก่อนเถิดท่าน
งูเห่าพอได้ยินเสียงเรียกก็เลื้อยกลับมาแผ่พังพานหันจะฉกปูแต่โดนปูใช้ก้ามปูอีกข้างหนึ่งหนีบคอเอาไว้ งูเห่าดิ้นเท่าไหร่ก็ไม่หลุดสักที
เจ้าปูนาปล่อยพวกข้าเดี๋ยวนี้นะเจ้าหนีบคอพวกข้าทั้งสองไว้ทำไมปล่อยนะมันเจ็บรู้ไหม
เจ้างูร้าย ชายคนเนี้ยเป็นเพื่อนของข้า ถ้าเขาตายไป ข้าก็ตายด้วย เพราะไม่มีผู้คุ้มครอง เจ้าทำให้เขาตาย พวกเจ้าต้องรับผิดชอบ เจ้าต้องช่วยเขาให้ฟื้นขึ้นมาเดี๋ยวนี้
งูเห่าและกาได้ฟังดังนั้นก็คิดที่จะล่อลวงปูให้ตายใจแล้วหนีไป
ได้สิข้าจะช่วยดูดพิษออกจากตัวเขาให้แต่เจ้าปล่อยพวกข้าก่อนสิ เร็ว เร็วเข้าก่อนที่พิษร้ายจะเข้าสู่ร่างกายเขามากกว่านี้ไม่งั้นเราคงช่วยอะไรเจ้าไม่ได้นะ
ใช่แล้วเจ้าปู ได้ยินแล้วก็รีบปล่อยพวกเราเซ
สัญชาตญาณงูเห่าอย่างเจ้า ข้าไม่เชื่อหรอก ข้าจะปล่อยเจ้ากับกาไป ก็ต่อเมื่อชายคนนี้ฟื้นแล้วเท่านั้น เร็วเข้าสิ รีบดูดพิษออกจากร่างเพื่อนข้าเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นเราจะหนีบคอพวกเจ้าให้ขาดออกจากกันเลย
เจ้าปูทองคลายก้ามปูออกเล็กน้อยเพื่อให้งูเห่าเลื้อยไปดูดพิษคืน ต่อมาพราหมณ์ได้ฟื้นคืนมา ฝ่ายปูคิดว่าถ้าขืนปล่อยให้สัตว์ทั้งสองนี้รอดไปก็จะกลับมาทำร้ายพราหมณ์เจ้าของนาอีกจนได้
นั่นไงเราช่วยให้เพื่อนของเจ้าฟื้นแล้วคราวนี้ปล่อยพวกเราไปได้หรือยัง
นั่นสิเจ็บจะตายอยู่แล้วหนีบแรงชะมัดเลย
ปล่อยเจ้าไปก็โง่นะสิ สัตว์เดรัจฉานอย่างพวกเจ้าอ่ะอย่ามีชีวิตอยู่อีกเลยนะ นี่แน่นี่แน่นี่แน่
ปูทองใช้ก้ามปูหนีบคอสัตว์ทั้งสองเสียชีวิตทันที ฝ่ายนางกาที่เกาะอยู่บนต้นตาลเห็นเหตุการณ์กลับตาลปัตรเช่นนั้นก็รีบบินหนีไปอยู่ที่อื่น
กา กา อยู่ไม่ไหวแล้วหนีดีกว่า กา กา อยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้แล้ว ไปดีกว่า
เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้พราหมณ์เจ้าของนาและปูทองในหนองน้ำสนิทกันยิ่งขึ้น ทั้งปูทองและพราหมณ์ได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันจนตราบสิ้นชีวิต พระเทวทัตในครั้งนั้นได้เกิดเป็นกา ส่วนช้างเกิดเป็นงูเห่า พระอานนท์ผู้เจริญเกิดเป็นปู พราหมณ์หนุ่มเสวยพระชาติเป็น องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า